นี่ครับหมาย jigging ครับ มากับบังเลาะครับตอนนี้โดนอยู่หัวเรือครับ นาอูนาอู รอดูปลาครับรอดูปลา ตอนนี้ยังยังไม่ขึ้นครับหมุนลอดสายสมอแล้วมั้งนั่นน่ะ
ดอกสายสมอ
งัดงัดขึ้นมาก่อนอย่าอย่ามันถูกับสายนะ
วิ่งมานี่วิ่งมาเนี่ย วิ่งมานี่สิ
ดูสายสมออ่ะ
อย่าอย่ามันถูนะ
เอาข้างบนอ่านั่นแหละถูกต้อง
เฮ้ย
ไปไปไป คนงัดก็ไม่มีแรง
โอ้ย
เอาฝั่งนู้นก็ได้พี่
โอ้ย
อ่า ได้ไหม
รีบรีบรีบเอาบักคันเบ็ดยกกระสูงยกกระสูงพาดหัว พาดหัวออกฝั่งนู้นจริง เล่นใกล้เล่นใกล้สายเดี๋ยวมันจะนี่
ไม่ง่ายกว่ามั้งพี่
ลืมอัดให้จบคลิปครับนี่ครับขึ้นมาแล้วครับโฉมครับผม
มันไม่ติด
อ่านี่ครับ พักเที่ยง ข้าวกรอบ นะครับ วันนี้เรามาตกปลากำพ่วนครับตกสองวันคืนนี้คืนวันที่สองก็เลยมาพักกันที่รีสอร์ทครับ อันนี้นะครับสภาพรีสอร์ทที่เรามาพักกันครับ ห้องละสองคนนะครับแต่อันนี้คือมารวมอยู่ห้องเดียวครับ ล้างอุปกรณ์อุปกรณ์วางแล้วพรุ่งนี้เช้าออกกันอีกวันหนึ่งครับ โอเคครับเดี๋ยวติดตามชมผลงานพรุ่งนี้นะครับ ครับ
เอวคุณตั้งไหล
นู่นแหละครับอีกลำหนึ่งอยู่นู่นครับผมออกสองลำครับจากกำพ่วน ท้ายเรืองัดแล้วครับผม แต่ของผมแล้วครับของผมขึ้นมาแล้วครับตัวนี้แล้วครับตัวหนึ่งครับ นี่เจอปลาฝูงครับ นี่ท้ายเรือกำลังงัดอยู่ครับ ด้านหัวกำลังตีหาอยู่ครับตอนนี้ มาดูด้านท้ายครับนี่ครับสายปลาครับ โอเคครับขึ้นมาแล้วครับจากที่เราตามหามาสักพักหนึ่งท้ายกับกลางขึ้นไปแล้วตัวนึง หัวเรือโดนครับหัวเรือ นี่ครับนี่ครับ ขึ้นมาแล้วครับ อ่าไซส์น่าจะมีสิบสองครับผม โอเคครับโอ้ใช้ใช้ได้เลยครับสวยมากครับ
เยียกัดสองที
ครับ อ่าตอนนี้นะครับก็เสร็จสิ้นการตกปลา เก็บข้าวของเข้าที่ให้เรียบร้อย นะครับ อ่าครับในนี้ทั้งสองลำก็เข้าถึงหัวท่าแล้วนะครับ อ่ามาดูปลารวมของแต่ละลำครับ อันนี้ลำของบังเลาะนะครับ นี่นะครับปลาครับผม อันนี้ในกระสอบใส่ไปแล้วส่วนหนึ่งครับ
ใส่ข้างบนก็ได้มั้ง
อ่านี่อีกลำหนึ่งครับเต็มกระติกพอดีเลยครับ
ตัวใหญ่อยู่ข้างล่างครับ
อันนี้บางแกนะครับบางแก
เดี๋ยวที่มันกัดขาดไปกี่ตัว
ครับ
ไอ้ป๊อปอ่ะ
หลายตัวครับกัดขาดสามสี่ตัว
ก็ขาดที่แถวๆนู้นไหมอ่ะ
ตัดแต่แถวนั้นแหละครับ
ของลูกพี่มันกัดหลุดกัดหลุดอะไร
ผมกัดหลุดกัดหลุดอย่างเดียวเลย
ของผมขาดขาดหลายตัว
ไปใส่ข้างบนก็
ทางนู้นกันลังนึงนะครับ
เอาไปดิ
แต่ปลาไซส์มันต่างกันนะครับ
ไม่เดี๋ยวขึ้นไปเอาขึ้นไปก่อนนะเดี๋ยวให้
นี่มันใหญ่กว่าแล้ว
<laughs> ลังนี้ใหญ่กว่าด้วยครับปลาไซส์ก็ต่างกันครับ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวรอดรอด มึงลำเรือมึงมาท่ายหนังเท่งไปให้ให้นี่ใช่นี่ก็ ลำ